บรรยากาศวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับ ที่วัดวังน้ำเย็นครับตอนนี้ มีสาธุชนนะครับชาวพุทธ มารวม ทำบุญนะครับ มารวมทำบุญนะครับ ตอนนี้ก็มี ท่านพระอาจารย์สุริยันนะครับ ท่านชอบดนตรีพื้นบ้านอีสานเฮานะครับ เป็น แค้นนะครับเป่าแค้น
หลวงพ่อต่อแถวด้านนู้นเลยนะครับใครกลับหลวงพ่อต่อแถว
แค้นนี่ก็ของมักผมคือกันนะครับ เห็นว่าได้ครับ รู้สึกสาธุชนโอ้โหครับมื้อนี้เยอะเหลือเกินครับ เยอะเหลือเกินครับ มารวม ถวายท่านทำบุญนะครับเนื่องในงาน เข้าพรรษานะครับ เข้าพรรษา อันนี้ก็มีศิลปินนะครับ เป่าแค้นมีการมาล่ำถวาย แก่องค์หลวงปู่นะครับ แก่องค์หลวงปู่ คุณยายกับลูกสาว คุณยายกับลูกสาว
อย่านะอย่านะอย่านะลุงเขา ลุงเขาจะจับลุงเขาจะจับ
พ่อแปดรุ่นไหนคะ พ่อแปดรุ่นไหนคะ